สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สองถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับบรรยากาศนะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหา หรือมีเรื่องให้คุณเครียด หรือต้องจัดแจงจัดการ บางรายเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ที่อาจจะแย่ลงนะคะ ต้องมีการปรับปรุงฟื้นฟูให้ดีขึ้นการมีเรื่องขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจนะคะ การสูญเสียบางอย่างเกิดขึ้นได้ เรื่องของการงาน การขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้มีอำนาจที่มากกว่า บางรายเกี่ยวกับคนที่อายุห่างกันนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่หรือการมีปัญหาจุกจิกในเนื้องาน ทำให้ชาวกันเซ็งๆนะคะ ต้องมีการจัดแจงจัดการวางแผน ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ หากมีหุ้นส่วน partner ช่วงนี้ก็ต้องเจรจาเรื่องของข้อตกลงนะคะ เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆให้ดี ด้านการเงินสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มากกว่ารายรับ อาจจะทำให้ไม่พอได้ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือเรื่องส่วนตัวที่ต้องใช้จ่าย หากมีเจ้าหนี้ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการพูดจาเจรจากันเพื่อประนอมหนี้ ทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ในสัปดาห์นี้ด้านสุขภาพเกี่ยวกับการดูแลรักษานะคะ การฟื้นฟู อาจจะมีการตรวจเช็คสุขภาพประจำปี หรือการเจ็บป่วยกระทันหันของคุณเองหรือคนในครอบครัวก็ได้ เรื่องของคนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะคะ การยุ่งๆอยู่กับเรื่องจุกจิกหรือว่าเรื่องของชีวิต ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นรักใหม่ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของอีโก้ส่วนตัว หรือการมีเหตุผลของตัวเองนะคะ ทำให้ชาวกันก็ต้องเปิดใจเพื่อที่จะทำให้ปัญหาทุกอย่างหรือเรื่องราวต่างๆที่จะคุยเคลียร์กันราบรื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ